อ่า
ไม่อยากจะบอกว่ามีคนทักว่าเอ้ยแผลเป็นอะที่แผลเป็นเดิมเราตรงคิ้วอะคือยังเห็นชัดกว่าที่เพิ่งทำมาอีก
คือไม่อยากให้ใครทำเราเป็นแบบเนี้ยจริงๆสงสารอืม
อ่า นี่ก็คือแผล
มันเศร้านะจริงๆ
อื
อืม
ม
เนี่ยคือสามปีแล้วนะแต่อันเนี้ยคือสามอาทิตย์ คือคนละเรื่องเลยอะค่ะ
อืม ไหนขอดูอีกอันหนึ่งอีกข้างหนึ่งกลัวมากเลยมันปูดฝั่งฝั่งซ้ายนี่ปูดแบบเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
อันนี้คือฉีดคีลอยด์ประมาณสามรอบ
อาจารย์ทำดีมากเลยอะค่ะ
นี่คือแผล FaceLock สามสัปดาห์
สามสัปดาห์ลองลองดูคิ้วดูก็ได้อันเนี้ยสามปี
โอ้
ลองดูว่าอันเนี้ยสามสามสัปดาห์แผลดีกว่าสามปีที่ทำมาอีกอะค่ะ
อืมอ่า แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อแจนค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ จะสามห้าแล้วค่ะ
ครับวันนี้มาอะไรมาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างครับอัปเดตหน่อย
ก็วันนี้มาดูแผลค่ะก็เรียบร้อยดีก็คือผ่านไปสามอาทิตย์ก็แผล เรียบดีค่ะ
เราทำอะไรไปเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วครับ
ทำ FaceLock ไปค่ะ FaceLock บนอืม
อืมทำแล้วมันเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสามอาทิตย์ผ่านมา
ดีมากก็ชีวิตเปลี่ยนคือตอนก่อนที่จะทำอ่ะก็คือตาตกตาปลือแล้วก็ คือคิ้วมันตกมาชิดกับตาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมก็น่าดูมีอายุแหละ
อืม
พอทำ FaceLock ไปก็น่าดูน่าดูเด็กขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เวลายิ้มก่อนหน้าที่จะทำอ่ะมันก็คือมันจะแบบยิ้มแล้วตามันจะห่อแล้วมันจะเป็นแบบตีนกาเพราะว่ามันเราเคยไปทำตาสองชั้นมาแล้วมันพังมันก็เลยเป็นตีนกาเวลายิ้ม แต่พอตอนเนี้ยก็คือไม่เป็นแล้วค่ะ
อืม
ยาวมานี้แผลอ้าด้วย
อื
เนาะ
ม
แล้วครั้งนี้ ครั้งนี้ก็แดงหมดเลยเนี่ยแดงแล้วก็แผลอ้า นี่ก็เป็นตีน ตะเข็บนะเป็นตะเข็บรอยเย็บยาว
คือไม่อยากให้ใครทำเราเป็นแบบนี้สงสารคือแต่งหน้าไปทำงานก็ไม่ได้อะคือแบบ
ปิดไฟก่อน
ทารองคิ้วมันก็มันก็เห็นอยู่ดีเวลาทำตาเลือกดีๆอันนี้คือไม่ได้เตรียมสคริปต์นะคือแบบพูดจากใจ
เดี๋ยวให้อาจารย์ชลธิศมาอธิบายตรงรอยแผลหน่อยว่าอันไหนคือตีนกาอันไหนคือรอยแผลขออนุญาตเปิดเปิดไฟนะครับ
โฟกัสโฟกัสนะ
อ่าเราเปิดไฟให้แล้วนะครับอ่า
เนี่ยเนี่ยแผล แผลกรีดยาวเนี่ยเนี่ยยาวแล้วก็แผลก็อ้าอ้าหมดเลยแดงยังแดงเลยนี่สี่เดือนแล้วยังแดงอีก
แล้วแล้วอ่าแล้วแผลที่ที่ตาครับอาจารย์
แผลที่ตากันเนี่ยยาวเนี่ย ยาวมานี้แผลอ้าด้วย
อื
เนาะ
ม
แล้วครั้งนี้ ครั้งนี้ก็แดงหมดเลยเนี่ยแดงแล้วก็แผลอ้า นี่ก็เป็นตีน ตะเข็บนะเป็นตะเข็บรอยเย็บยาว
ว้ายน่ากลัวมากเลยอ่ะแล้วแล้วอันไหนคือตีนกาอันไหนคือรอยแผลอาจารย์ลืมลืมตาหน่อยครับ
นะอืม ยิ้ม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 นี่ครับ อย่างเงี้ยตีอย่างนี้ตีนกาอันนี้รอยแผล
อ๋อ อืม
ก็เลยได้
ได้
ตีนกาแท้กับตีนกาเทียมมาเลย
ได้ครบ
ได้ตีนกามาสอง
ได้ครบเลย
เออได้ได้ครบเลย
สองสองอันนะครับ
เออ
ก็ครับวันนี้จะมาให้ดูนะครับเป็น case study นะครับ อ่าน้องคนนี้นะครับ ไปทำตากับ ยกคิ้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ทำ
ทำตามาที่หนึ่งแล้วก็พอมันไม่สวยก็เลยไปปรึกษาอีกที่หนึ่งเขาก็เลยให้ยกคิ้ว
สรุปทำหนึ่งที่แรกคือ
ที่แรกคือทำตาสองชั้นเป็นกรีดยาวค่ะ
กรีดยาวที่ที่อ่า
คือทำทำมาเสร็จก็คือจากที่ตาหมวยหมวยคือกลายเป็นคนตาลึกตาโบเนี่ยอย่างที่เห็นคือกลายเป็นคนมีอายุไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เลยกุ้มใจก็เลยไปหาอีกที่หนึ่งเขาก็เลยบอกเอองั้นก็ยกคิ้วไหมจะช่วยได้อะไรเงี้ยพอยกมามันก็แบบที่เห็นคือแผลก็คือยาวมากแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วย
อืม
ให้มันดูหายเศร้าหายโบเลยอะค่ะ
แต่ละที่เนี่ยห่างกันนานนานไหม
ที่แรกทำปีหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าทำตาคือปีหนึ่งมันจะเข้าที่ปีหนึ่งเราก็เลยโอเครอปีหนึ่งพอปีหนึ่งที่เดิมไม่สามารถแบบแก้ให้เราได้อะไรเงี้ยเราก็เลยไปอีกที่หนึ่งไปยกคิ้ว
ไปยกคิ้ว
ผ่านมาสี่เดือนนะคะก็
เป็นยังไงบ้างครับ
คือแผลก็ยาวแล้วก็อย่างที่เห็นคือมันมันไม่ได้ดีขึ้นคือไม่อยากให้ใครทำเราเป็นแบบเนี้ยจริงๆสงสารอืม
อ่า อันนี้ก็คือแผล
มันเศร้านะจริงๆ
อ่าคุณพี่ช่วยชี้ให้นิดนึงครับอ่าตรงนี้จะเป็นคิ้วนะครับรอยแผล
คือมันเป็นรอยแผลตอนแรกเขาก็คือคือหมอเขาก็บอกแหละว่าจะเป็นรอยแผลเป็นนะซึ่งเราก็โอเคเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักคิ้วทับก็ได้
โอ้โหนี่ต้องสักคิ้วมายันนี่เลยเหรอเนี่ยมันยาวเกินนะ
ก็ว่าเออทรงทรงอาจจะไม่ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือถามว่ารู้ไหมว่าจะมีแผลเป็นรู้แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะ
โอ้ย
เป็นตำแหน่งที่ไม่ใช่แบบสักคิ้วทับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ากลัวจริงๆนะครับอ่า ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับอาจารย์ชลธิศเห็นครับอาจารย์ชลธิศว่าไงครับ
อาจารย์บอกไปทำอะไรมาเนี่ยบอก
ช็อกเลยใช่ไหมครับ
ใช่คือเราดูดูอาจารย์จากรายการมาคือตอนแรกอะคือทำตาสองชั้นมาเราก็คือคิดว่ามันจะดูดีขึ้นแต่พอทำมาแล้วก็คือดูแก่ดูมีอายุดูดูเศร้าเราก็เลยเสียเซลล์ไปเลยปีปีสี่เดือนอะคือไม่ไม่ถ่ายรูปไม่อะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลยชีวิตอืม
จนแบบ เห็นอาจารย์ในรายการฟอนโวที่มาออกกับหมอช้างก็เลยคิดว่าเออ
อ๋อ
อาจารย์น่าจะเป็นคนที่แบบช่วยเราได้อะไรเงี้ย
เห็นเห็นเห็นในรายการ
ใช
อ่าของกับหมอคุณคุณหมอช้างใช่ไหมครับ
่ที่ออก หมอช้างกับไดใช่ค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวคุณพี่หลับหลับตาให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นแผลกรีดยาวนะครับ
ซึ่งอันเนี้ยทำเลเซอร์ประมาณสี่ครั้งแล้วนะคะเสียตังค์ทำเลเซอร์
โอ้ผมเห็นแล้วผม ผมกลัวมากเลยมันปูดฝั่งฝั่งซ้ายนี่ปูดแบบเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
อันนี้คือฉีดคีลอยด์ประมาณสามรอบแล้วค่ะ
เอ่อขออนุญาตเปิด เปิดไฟหน่อยนะครับอ่า ไอ้ดี
เลเซอร์แล้วแต่ก็ไม่ไม่ไม่หายอ่ะมันไม่จางค่ะ
อันนี้ โอ้โห คุณพี่โทษขออนุญาตขออนุญาตครับอ่าอันนี้ผมบังครับ อันนี้เป็นแผลนะครับดูสดๆเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตแล้วนะครับอันนี้แต่งหน้ามาด้วยใช่ไหม
อือหือ ไม่แต่งเลยค่ะ
อันนี้ให้ดูหน้าสดเลยนะครับโอ้โหนี่ก็
คือแต่งหน้าไปทำงานก็ไม่ได้อ่ะคือแบบ
ต้องปิดไฟก่อน
ทารองคิ้วมันก็มันก็เห็นอยู่ดีอะค่ะอืม
อื ม อ่ะ บอกคนที่ดูหน่อยว่ามันเป็นอุทาหรณ์ยังไง
ต้องเลือกหมอที่มีความรู้ อันนี้คือไม่ได้เตรียมสคริปต์นะ คือแบบพูดจากใจเลยคือแบบตอนแรกอะคือถามว่ารู้จักที่นี่ไหมรู้จักแต่ด้วยความที่แบบเออกลัวจะแบบค่าใช้จ่ายสูงเราก็เลยแบบเลือกไปทำที่มันมีโปรอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็ไม่ไม่ได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เลือกหมอที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆค่ะ
อ๋อ
ถ้าเลือกทำตาเลือกทำกับที่ที่มีชื่อและมีความชำนาญจริงๆอย่าดูโฆษณาเยอะค่ะอืม
โอเคครับ ทั้งหมดในการรวมรักษาด้วยเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่มาเย็บคลินิกประมาณ ระยะเวลา
ก็ เอ่อมาหาอาจารย์เนี่ยหนึ่งปีประมาณหนึ่งปีก็คืออาจารย์อะบอกว่าเอ้ยมันยังทำเลยไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดใจร้อนเนี่ยแผลมันออกมามันจะไม่สวยเพราะว่ามันต้องรอให้ผังผืดที่มันเกิดจากตัว หนังตาเดิมอะค่ะที่เราไปทำตาสองชั้นมาให้มันให้มันนิ่มก่อนอาจารย์เขาก็จะแบบมีวิธีรักษาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอปีหนึ่งปุ๊บมันทำได้ก็ได้เริ่มทำ FACE-LOCK ค่ะ
ขอดูรูปวันแรกหน่อยหยิบมาใบหนึ่ง อ่ารูปรูปใหญ่รูปใหญ่อะไรรูปใหญ่รูปใหญ่รูปใหญ่
<laughs>
อ่ะรูปรูปรูปแผลเลยรูปแผลเลยรูปแผลเลย
พังมาก
อ่า อ่าถือหน่อยถือหน่อย
<laughs>
ไหนอธิบายหน่อยว่าแผลมันอยู่ตรงไหน
คือตอนแรกเป็นคนตาหมวยแต่ด้วยความที่อยากมีตาสองชั้นก็เลยไปเออไปทำตาสองชั้นมาซึ่งที่แรกอะค่ะทำอะมันเป็นตาสองชั้นแบบกรีดยาว ซึ่งก็แผลตั้งแต่หัวตาจนถึงหางตา ผลที่ได้ออกมาก็คือตามันดูปลือๆ
อ่า
แล้วแผลก็ยาวด้วย
อ่าเดี๋ยวละถืออันนี้หน่อย
หลังจากนั้นทำตาเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าตาปือเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่ย้ายคลินิกไปอีกที่นึง ลองไปยกคิ้วดูแล้วกันไม่อยากทำไม่อยากทำตาละ ไปยกคิ้วมาสรุปก็คือได้แผลที่คิ้วมาแล้วก็คือเนี่ยค่ะเป็นแผลแผลเป็นยาว
อืม
ตาเนี่ยสองปีก็ยังอย่างนี้อันนี้คือปีหนึ่งเต็มๆ
อ่ะเอารูปด้านขวาให้หน่อยอ่ารูปด้านข้างรูปด้านข้างรูปด้านข้างครับอ่า โอเค
คือเขียนคิ้วก็ไม่ได้เพราะว่าคิ้วมันกลายเป็นตกลงมาติดกับตาอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว อันเนี้ยก็คือ เวลาลืมตากลายเป็น หางตามันหางตามันเหลือนิดเดียวอะค่ะเนี่ย เหมือนตาคนแก่อะพี่
อืม อ่ะดูอีกรูปหนึ่งอ่า
เราดูง่วงมากด้วย
อันนี้คือวันแรกเลยที่มาคลินิกเนาะ
เนี่ย มันยับมากเลยนะพี่
อ๋อก่อนที่หมอเขาจะฉีดยารักษาเนาะ
ใช่
เพราะ
คือก่อนที่จะมาหาหมอคือพยายามรักษาแบบทุกอย่างด้วยตัวเองก็คือไปซื้อยาทาแผลเป็นที่ดีที่สุดแปะซิลิโคนเจลทุกอย่างทำทุกอย่างไม่ดีขึ้น จนมาเจออาจารย์นะคะก็ ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆดูจากไลฟ์ตอนก่อนหน้านี้ก็ได้ว่า ยาอาจารย์คือทำให้แบบแผลเป็นต่างๆมันดีขึ้นจริงๆ
อ๋อครับผมอ่ะแล้วตอนนี้แผลเป็นยังไงบ้างขอดู
ค่ะ
ตอนนี้เลยเป็นยังไงบ้างขอดูนิดนึง
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะแต่เนี้ยคือไม่ได้ทาไม่ได้ทาแต่งหน้าตรงนี้นะ
อืมให้ดู
พอดีว่าแบบเพิ่งทาครีมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เนี่ยจะบอกว่ามีคนทักว่าเอ้ยแผลเป็นอะที่แผลเป็นเดิมเราตรงคิ้วอะคือยังเห็นชัดกว่าที่เพิ่งทำมาอีก
อื
อืม
ม
เนี่ยคือสามปีแล้วนะแต่อันเนี้ยคือสามอาทิตย์ คือคนละเรื่องเลยอะค่ะ
อืม ไหนขอดูอีกอันหนึ่งอีกข้างหนึ่ง นี่นะครับแหม
อันนี้คือแจนเป็นคนที่เป็นแผลเป็นง่ายมากนะแต่ อาจารย์ทำดีมากเลยอะค่ะ
นี่คือแผล FaceLock สามสัปดาห์
สามสัปดาห์ ลองลองดูคิ้วดูก็ได้
โอ้
อันเนี้ยสามปี ลองดูว่าอันเนี้ยสาม สามสัปดาห์แผลดีกว่าสามปีที่ทำมาอีกอะค่ะ
อื้อหือ อ่ะ เอาลงได้แล้วลงได้แล้วโอ้โหขอบคุณมากเลยเปิดให้ดูเลย
<laughs>
อ่ะฝากบอกคนที่แบบว่ามีความกังวลใจว่าไปทำผิดพลาดมาเหมือนเราเนี่ย
อือหือ
FaceLock ก็คือจบเลยนะ
จบค่ะ
จัดผมฝั่งนี้หน่อยอ่า
จบเลย FaceLock ก็คือ ทำทีเดียวก็คือได้หน้าเด็กด้วย แล้วก็ได้ตาตาแบบเฉียวๆด้วยอะค่ะ อืมหน้าหน้าดูเด็กขึ้น
อืม รอยแผลเป็นเป็นไง
อืม เนียบ
นี่แล้ว
<laughs>
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนียบจริงค่ะ
การพักฟื้น
อืม กินได้ทุกอย่าง ปฏิบัติตัวได้ทุกอย่างไม่ไม่มีอะไรเลยอะค่ะ ก็คือ แตกต่างจากที่เคยทำทั้งตาทั้งคิ้วที่ก่อนหน้านี้ก็คือไปทำงานไม่ได้ แล้วก็คือเขียวไปหมดเลย อันเนี้ยเออไม่อยากจะเชื่อคือไม่เขียวเลยอะค่ะ ไม่เขียวไม่ม่วงไม่ช้ำเลย อันนี้ก็ยังคุยกับแม่เลยว่าทำไมที่นี่ทำแล้วไม่ช้ำเลย
อืม
อืม อันนี้เรื่องจริงค่ะ
อ่ะ
<laughs> ถ้าใครสนใจก็เชิญที่ธีรพรคลินิกนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ โอเค อาหารอาหารด้านนู้นเอาลงเอาลงอาหารด้านนู้นอ่า เอาผมทัดหูเลยผมทัดหูเลยผมทัดหูเลย
สองข้างเลยป่ะพี่
อ่าข้างเดียวข้างเดียวก่อนข้างเดียวก่อนข้างเดียวก่อนอ่าเอานิ้วไล่ไล่ให้ดูหน่อยนิ้วไล่ไล่ นิ้วนิ้วไล่ไล่แผลไล่ไล่แผล อ่า โอเค อ่าแล้วหันอีกข้างหนึ่งใหม่อ่าแล้วก็ผมทัดหูเลย นิ้วไล่ไล่แผลนิ้วไล่ไล่แผลอ่า โอเค อ่า
เลยแผลอะ
<laughs>
<laughs>
โอเค